ลุงสมชายวัยเจ็ดสิบสองปีได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านพักคนชราด้วยความไม่เต็มใจญาติของแกบอกว่าเป็นการดีที่สุดแล้วเพราะแกไม่มีลูกหนำซ้ำภรรยาของแกก็เพิ่งเสียไปเมื่อสามเดือนก่อน คืนแรกในบ้านพักคนชราแห่งนี้ ลุงสมชาย นั่งเมออยู่บนเตียงเพราะความเศร้าโศกที่ต้องพลัดพรากออกมาจากบ้านหลังเก่าที่ตนเคยอยู่กับภรรยามานานกว่าสามสิบปี สักพักได้มีพยาบาลเดินเข้ามา ลุงคะ เสียงของพยาบาลสาวดังขึ้น หนูชื่อนิดค่ะหนูเป็นพยาบาลของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะบ้านหลังใหม่ค่อยๆปรับตัวนะคะอยู่ไปสักพักเดี๋ยวก็ชินเอง หลังสี่ทุ่ม ลุงอย่าออกไปจากห้องนะคะ ทำไมล่ะ อ๋อเพื่อความปลอดภัยค่ะมันเป็นกฎของที่นี่ หลังจากที่พยาบาลออกไปแล้ว ลุงสมชายพยายามข่มตาให้หลับแต่เสียงรองเท้าส้นสูงดังเข้ามาในห้องเป็นระยะเสียงเหมือนคนกำลังเดินไปมา จนเงียบหายไป สักพักก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้นในห้อง เสียงเหมือนกับบานประตูตู้เสื้อผ้าถูกเปิดออกเบาๆลุงสมชายลุกขึ้นเปิดไฟ แต่ตู้เสื้อผ้ายังถูกปิดสนิทเขาคิดว่าน่าจะหูแว่วไปเอง รุ่งเช้า ลุงสมชายไปทานข้าวที่โรงอาหาร และได้เจอกับผู้สูงอายุคนอื่นๆเมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรไหมลุงคนหนึ่งกระซิบบอกเสียงอะไรคือ เสียงพยาบาลคนนั้นที่ยังคงเดินตรวจอยู่พยาบาลคนไหนพยาบาลที่ตายไปนานแล้วเธอจะเดินตรวจทุกคืนไม่ยอมให้ใครออกจากห้องในตอนกลางคืนเสียงรองเท้าส้นสูงที่พวกเราได้ยินทุกคืนนั่นแหละ คืนที่สอง คุณลุงเป็นยังไงบ้างคะนอนสบายไหมเริ่มจะชินกับที่นี่หรือยังหนูเป็นพยาบาลกะกลางคืนใช่ไหม ใช่ค่ะหนูอยู่กะกลางคืนแล้วอย่าลืมกลางดึกอย่าออกจากห้องนะคะ หลังจากที่พยาบาลสาวได้ออกไปแล้วลุงสมชายก็ได้คล้อยหลับไป จนกระทั่ง ลุงสมชายสะดุ้งตื่นลืมตามองดูในความมืด ฉันหาเสื้อผ้าไม่เจอ พวกเขาเก็บเสื้อผ้าฉันไปไหนหมด ลุงสมชายตกใจสุดขีด จนเป็นลมหมดสติไป รุ่งเช้า ลุงสมชายรีบไปพบเจ้าหน้าที่ ใครเป็นคนอยู่ห้องนี้ก่อนผม มีอะไรหรือเปล่าครับลุง ผมเจอผี เจ้าหน้าที่อึ้งไปพักหนึ่ง ห้องนี้ว่างมาหลายเดือนแล้วนะครับ ผมว่าคุณลุงน่าจะยังปรับตัวไม่ได้ เลยคิดไปเองมากกว่า แต่ผมเจอผีจริงๆ ผีผู้หญิงแก่ ผมไม่อยากอยู่ที่นี่ ใจเย็นๆก่อนครับ งั้นผมจะย้ายให้คุณลุงไปอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วกัน จะได้สบายใจ ลุงสมชายได้ย้ายไปอยู่อีกห้องหนึ่งที่อยู่ในตึกเดียวกัน คืนนั้น คุณลุงเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมถึงย้ายห้องกระทันหัน ในห้องนั้นมันมีผี ลุงไม่อยากอยู่ที่นี่ ลุงอยากกลับไปอยู่บ้านของลุง ผี ผีแบบนี้หรือเปล่าคะ พยาบาลที่ตายไปนานแล้ว เธอจะเดินตรวจทุกคืน ไม่ยอมให้ใครออกจากห้องในตอนกลางคืน เสียงรองเท้าส้นสูงที่พวกเราได้ยินทุกคืนนั่นแหละ ตอนกลางคืน อย่าออกจากห้องนะคะ มันเป็นกฎของที่นี่